เคยรู้สึกไหมครับว่าหมุนเงินไม่ทันเราเนี่ยเงินจะเข้าเดือนหน้าแต่ว่ากลางเดือนเนี้ยต้องใช้เงินและกะว่าจะไปกู้หนี้นอกระบบหน่อยเพราะเอาเงินเนี่ยมาหมุนใช้ในธุรกิจหรือว่าเอาเงินเนี่ยมาลงทุนขายของเล็กๆใช่ไหมครับหยุดก่อนครับถ้าเกิดมีความคิดประมาณนี้นะครับในคลิปนี้ครับผมจะแนะนำสินเชื่อตัวหนึ่งครับเป็นสินเชื่อของธนาคารออมสินครับโดยตัวสินเชื่อตัวนี้เหมาะสำหรับคนตัวเล็กๆอย่างพวกเราเลยครับ โดยตัวสินเชื่อธนาคารออมสินตัวนี้ครับจะมีชื่อว่าสินเชื่อธนาคารประชาชนครับตัวสินเชื่อตัวนี้ครับจะถูกออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือคนที่อยากได้วงเงินหมุนเวียนอยากขยายธุรกิจอยากเอาเงินไปลงทุนในธุรกิจขนาดเล็กหรือว่าเอาเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับโดยตัวนี้นะครับจะมีจุดเด่นเนี่ยหลักๆอยู่ด้วยกันสี่จุดนะครับตามนี้เลยนะครับจุดแรกเลยนะครับวงเงินอนุมัติสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สองแสน บาทครับจุดที่สองเลยนะครับก็คือระยะเวลาในการผ่อนชำระเราสามารถผ่อนได้นานสูงสุดเนี่ยอยู่ที่แปดปีเลยครับจุดที่สามเลยนะครับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับเริ่มต้นเนี่ยที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนครับและจุดที่สี่จุดสุดท้ายที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับสำหรับตัวสินเชื่อตัวนี้เลยนะครับก็คือเหมาะกับคนที่ทำอาชีพอิสระหรือว่าไม่มีสลิปเงินเดือนนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณนะครับมีความคิดประมาณนี้อยู่นะครับอันดับแรกเลยเนี่ยคุณไม่มีสลิปเงินเดือนนะครับแต่ว่ามีรายได้จากการประกอบอาชีพอื่นนะครับไม่ว่าจะค้าขายฟรีแลนซ์หรือว่าอาชีพอิสระนะครับหรือว่าคุณนะครับมีการติดหนี้นอกระบบอยู่นะครับแต่ก็อยากจะปิดหนี้นอกระบบตัวนั้นเพราะว่าดอกเบี้ยมันเนี่ยแพงเหลือเกินนะครับหรือว่าคุณเนี่ยมีธุรกิจเล็กๆอยู่อาจจะขายของในตามตลาดนัดธรรมดาแต่มีความคิดว่าอยากขยายสาขาหรือขยายแฟรนไชส์นะครับสินเชื่อตัวนี้น่าจะตอบโจทย์คุณเลยนะครับเพราะว่าสินเชื่อตัวนี้ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนไม่ต้องใช้เอกสารอะไรวุ่นวายนะครับเหมาะสำหรับคนตัวเล็กๆที่อยากจะประกอบอาชีพหรือว่าอยากขยายธุรกิจนั่นเองนะครับในส่วนของคุณสมบัตินะครับของผู้ที่สามารถสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับก็จะตามนี้เลยนะครับข้อแรกเลยนะครับทางเราเนี่ยจะต้องมีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ จนถึง เจ็ดสิบ ปีครับข้อที่สองนะครับสถานที่ทำงานเราเนี่ยหรือว่าร้านเราเนี่ยจะต้องมีที่อยู่ชัดเจนสามารถติดต่อได้นะครับข้อที่สามเลยนะครับทางเราเนี่ยจะต้องไม่ใช่เป็นผู้ที่มีรายได้ประจำนะครับเราเนี่ยจะต้องเป็นพ่อค้าแม่ค้าประกอบอาชีพอิสระนะครับพูดง่ายๆนะครับเราเนี่ยจะต้องไม่ใช่สลิปเงินเดือนไม่มีสลิปเงินเดือนหรือว่าไม่ใช่พนักงานประจำถึงจะสามารถสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับข้อสุดท้ายเลยนะครับทางเราเนี่ยจะต้องไม่มีประวัติเสียนะครับถึงจะสามารถยื่นเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับในส่วนของลักษณะของตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับก็ข้อแรกเลยนะครับทางเราเนี่ยสามารถกู้ได้นะครับที่วงเงินตั้งแต่ หนึ่งหมื่น จนถึง สองแสน บาทนะครับอันนี้ก็จะพิจารณาเป็นแบบเคส by เคสแล้วแต่คุณสมบัติของเรานะครับข้อที่สองเลยนะครับดอกเบี้ยเนี่ยจะเป็นแบบลดต้นลดดอกครับในช่วงจังหวะไหนที่เราเนี่ยขายของดีๆหรือมีเงินเยอะๆเนี่ยสามารถนำเงินมาโปะได้นะครับดอกเบี้ยเนี่ยก็จะลดลงซึ่งดอกเบี้ยเนี่ยก็น้อยอยู่แล้วด้วยนะครับอย่างต่อมาเลยนะครับก็คือในเรื่องของระยะเวลาในการผ่อนชำระครับเราสามารถเลือกผ่อนชำระได้นานสุดเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบหกเดือนหรือว่าแปดปีเลยนะครับยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำอาชีพค้าขายออนไลน์นะครับหรือว่าไลฟ์สดขายของนะครับเราขอสินเชื่อตัวนี้ได้รับวงเงินอนุมัติมาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ อันนี้จะเป็น สาม สิ่งที่เราเนี่ยจะได้เลยนะครับ ข้อแรกเลยนะครับก็คือการผ่อนชำระต่อเดือนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับก็ไม่หนักมากนะครับเราขายของออนไลน์เนี่ยสามารถจ่ายได้อยู่แล้วนะครับหรือนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากซื้อของมาในสต็อกนะครับก็สามารถนำวงเงิน หนึ่งแสน บาทเนี่ยไปซื้อสต็อกนั้นมาได้นะครับเพราะดอกเบี้ยเนี่ยมันไม่แพงแล้วก็ผ่อนต่อเดือนเนี่ยแค่พันกว่าบาทเองไงครับหรือนะครับเราเนี่ยไม่ลงทุนต่อหรอกแต่ว่าเราเนี่ยไปกู้หนี้ยืมสินมาเยอะเลย สามารถนำวงเงินเนี้ยไปโปะหนี้นอกระบบได้นะครับซึ่งแน่นอนครับหนี้นอกระบบเนี่ยมันแพงใช่ไหมครับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะอยู่แบบเดือนหนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแต่ว่าตัวเนี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ยประหยัดดอกเบี้ยเงินกู้นอกระบบเนี่ยไปได้เยอะเลยครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างสามสิ่งนะครับที่เราเนี่ยจะได้ในตัวสินเชื่อตัวนี้นั่นเองครับพูดมาถึงตอนนี้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอยากจะเริ่มสมัครแล้วใช่ไหมครับในส่วนเอกสารเนี่ยก็ไม่ยุ่งยากนะครับหลักๆเนี่ยจะมีอยู่สี่ใบครับตัวแรกนะครับจะเป็นบัตรประชาชนแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านนะครับตัวที่สองนะครับจะเป็นเอกสารรายได้แล้วครับหรือว่ารูปถ่ายกิจการนะครับเอกสารรายได้เนี่ยก็เป็นพวก statement หรือว่าเป็นพวกใบสั่งซื้อหรือเป็นพวกใบเสร็จของการซื้อขายก็ได้นะครับตัวที่สามนะครับจะเป็นสมุดบัญชีธนาคารเราครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้สมุดบัญชีธนาคารไหนบ่อยๆก็ใช้เล่มนั้นเลยนะครับเอกสารตัวที่สี่นะครับก็คือเอกสารหนี้แหละครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีหนี้ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะครับก็สามารถนำมาแสดงได้นะครับ ในส่วนของขั้นตอนการสมัครนะครับหลักๆแบบพูดง่ายๆเลยเนี่ยจะมีขั้นตอนเนี่ยสามขั้นตอนนะครับแต่วิธีการสมัครเนี่ยจะมีอยู่วิธีเดียวนะครับก็คือเราเนี่ยจะต้องเดินทางไปที่สาขาของธนาคารออมสินนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับให้เราเนี่ยเดินเข้าไปที่ธนาคารได้เลยครับติดต่อได้ทุกสาขาเลยนะครับขั้นตอนที่สองนะครับให้เราเนี่ยแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ที่เราเนี่ยคุยได้เลยนะครับว่าเราเนี่ยมาขอสินเชื่อธนาคารประชาชนครับกับขั้นตอนที่สามนะครับก็หลังจากที่เราเนี่ยแจ้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะทำการประเมินแล้วก็สมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ให้กับทางเรานะครับในส่วนของผลอนุมัตินะครับก็จะแล้วแต่ดุลพินิจของธนาคารแล้วก็แล้วแต่เอกสารหรือความพร้อมของเรานะครับว่าเราเนี่ยจะได้หรือไม่ได้รับอนุมัตินะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการอนุมัติเนี่ยการเตรียมตัวของเราเนี่ยก็ส่งผลนะครับผมมีเคล็ดลับอยู่ด้วยนะครับที่ทำให้เราเนี่ยเพิ่มโอกาสในการได้รับอนุมัติเนี่ยสูงขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีหลักๆเลยเนี่ยจะมีอยู่สี่วิธีนะครับอาจจะฟังดูน่าเบื่อแต่สำคัญนะครับอยากให้เพื่อนๆเนี่ยตั้งใจเลยนะครับอันแรกเลยนะครับก็คือการจัดเตรียมเอกสารครับจัดให้ครบนะครับในหลายๆเคสเลยเนี่ยเอกสารไม่ครบขาดไปแค่ใบเดียวเนี่ยเราก็ไม่ได้รับอนุมัติสินเชื่อนะครับเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะงงว่าเอ๊ะแค่ใบเดียวเองทำไมถึงไม่ได้รับทำไมแบบเจ้าหน้าที่เขาไม่จัดการให้ล่ะมันเป็นเพราะว่าเป็นเอกสารที่ต้องมีการเซ็นรับรองครับเราเนี่ยจะต้องเป็นคนเซ็นถ้าเกิดว่าเขาขาดไปใบเดียวเนี่ยก็ไม่ได้รับอนุมัติสินเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันน่าเบื่อจริงครับแต่เช็คให้ครบก่อนครับเช็คไป สองสาม รอบเช็คไปเลยครับแล้วค่อยส่งให้กับเจ้าหน้าที่นะครับอันนี้ช่วยเพิ่มโอกาสได้จริงๆนะครับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยมองข้ามครับ กับสิ่งที่สองเลยนะครับด้วยความที่ว่าตัวสินเชื่อตัวนี้เขาอาจจะมีการถ่ายรูปร้านค้าเรานะครับว่าเราเนี่ยขายของตรงไหนหรือว่าทำธุรกิจตรงไหนนะครับให้เราเนี่ยพยายามจัดรูปเนี่ยให้เป็นมืออาชีพนะครับให้รู้ว่าเราเนี่ยตั้งใจทำงานหรือว่าเราเนี่ยมีลูกค้าเข้ามาเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นการองค์ประกอบนะครับที่เขาเนี่ยจะพิจารณาเพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยจะเห็นแค่เอกสารเราแล้วก็รูปของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะพิจารณาจากตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นรูปเนี่ยอาจจะออกมาเป็นมืออาชีพมากกว่าหรือว่ามีลูกค้าเนี่ยมาร้านเนี่ยเยอะๆหน่อยนั่นเองนะครับเราอาจจะจัดฉากนิดๆหน่อยๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สองที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนเนี่ยทำหรือว่าจัดฉากเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับสิ่งที่สามเลยนะครับก็คือทางเราเนี่ยอาจจะต้องมีการแสดงบัญชีเงินเข้าออกเนี่ยให้เยอะที่สุดนะครับเข้าใจครับว่าเพื่อนหลายๆคนแบบค้าขายเป็นเงินสดเนาะแต่สมัยนี้ครับร้านค้าหลายๆค้าเนี่ยเขาเริ่มรับสแกนแล้วนะครับอยากให้เราเนี่ยนำในส่วนการรับสแกนตรงนั้นน่ะมาแสดงเป็นหลักฐานว่าเออเนี่ยเรามีเงินเข้าออกเนี่ยค่อนข้างเยอะนะเพื่อโอกาสในการอนุมัติเนี่ยจะได้สูงขึ้นนั่นเองนะครับ กับเทคนิคที่สี่เลยนะครับเทคนิคเนี้ยหลายๆคนอาจจะมองข้ามนะครับเราเนี่ยอาจจะไม่ได้มีสินเชื่อตัวเดียวใช่ไหมครับในระหว่างที่เราเนี่ยกำลังขอสินเชื่อตัวนี้นะครับตัวสินเชื่ออื่นๆเนี่ยอยากให้เราเนี่ยผ่อนให้ตรงเวลาครับเพราะเขาเนี่ยเช็คได้ครับว่าเราเนี่ยติดประวัติอะไรหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยติดประวัติที่ดีเพราะสินเชื่อตัวอื่นเนี่ยเราส่งตรงส่งตรงส่งตรงแล้วมาสมัครตัวสินเชื่อตัวเนี้ยมันจะยิ่งเป็นการส่งเสริมไหมครับทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้รับอนุมัติสินเชื่อที่เยอะขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยเราก็ส่งดีตัวเนี้ยมันก็มีความเป็นไปได้ที่เราเนี่ยจะส่งดีเหมือนกันนะครับเขาก็คิดประมาณนี้แหละแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยตัวอื่นส่งไม่ดีแล้วมาสมัครตัวเนี้ยเขาก็คิดและตัวนี้คงส่งไม่ดีโอกาสในการอนุมัติเนี่ยก็จะน้อยลงนั่นเองนะครับคิดแบบง่ายๆ common sense เลยครับโดยภาพรวมแล้วนะครับตัวสินเชื่อตัวนี้ก็จะเหมาะกับหลายๆคนเลยนะครับโดยเฉพาะนะครับเพื่อนๆที่ไม่ได้มีสลิปเงินเดือนหรือว่าไม่ได้เป็นลูกจ้างประจำนะครับเพราะตัวนี้เขาส่งเสริมหรือว่าเขาสนับสนุนคนตัวเล็กตัวน้อยจริงๆครับโดยเฉพาะคนที่อยากเป็นแบบพ่อค้าแม่ค้าหรือว่ามาทำธุรกิจหรือขยายธุรกิจหรือว่ามาปิดหนี้นอกระบบเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับวงเงินอนุมัติเนี่ยสองแสนเลยนะครับค่อนข้างเยอะเลยแต่ระยะเวลาการผ่อนชำระเนี่ยได้ตั้งแปดปีผ่อนแค่เดือนละพันสองพันแค่นี้นะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยผ่อนไหวนะครับและที่สำคัญที่ชอบมากๆเลยนะครับก็คืออัตราดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับเริ่มต้นเนี่ยแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะมีจุดพิจารณาเนี่ยอยู่จุดหนึ่งครับก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นพนักงานประจำจะไม่สามารถสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับเพราะเขาเนี่ยออกแบบมาสำหรับคนอาชีพอิสระค้าขายหรือว่าทำธุรกิจนั่นเองนะครับธุรกิจเนี่ยจะต้องเป็นขนาดเล็กด้วยนะครับขนาดใหญ่โตเนี่ยก็ไม่สามารถขอสินเชื่อตัวนี้ได้เช่นกันนะครับ ครับและนอกจากตัวสินเชื่อตัวนี้แล้วนะครับทั้งผมเนี่ยได้มีการรีวิวเทคนิคการเงินหรือว่าสินเชื่อที่น่าสนใจเนี่ยเอาไว้ค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจสามารถกดคลิกเข้าไปดูต่อได้เลยนะครับโดยคลิปวิดีโอเนี่ยจะปรากฏอยู่ที่หน้าจอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถกดคลิกเข้าไปดูต่อได้เลยนะครับ